ร้อยยี่สิบบาทใช่ไหมเนี่ย
อ่ะอย่างนั้นลี่จ๋าเราไปเก็บผักนะพอไหมอ่ะสรุปว่าเงินที่เราเหลืออยู่สี่สิบกว่าบาทเราก็ เราต้องซื้อน้ำเพิ่มน้ำเหมือนจะไม่ค่อยพอ เดี๋ยวใครจะเอาตังมานี่
นี่ยี่สิบเอ็ดบาทเนี่ย
ซาวโอ้ซาวบาทปอละป้อตอนนี้เราเอากาแฟมาขายตาแล้วไงเดี๋ยวตาจะจ่ายเงินให้เราราคาเก็บกาแฟซาวบาทขอบคุณครับคุณตา ขอบคุณครับตาก่อนลูกอันนี้ป้อจะสีสีกาแฟสด
เปลือกออกหมดเลย
เอาเปลือกออกให้หมดเลยแล้วเราเอาไปตากกี่วันจ้ะแม่
จ้ะ โอ้ถ้า แดดดีๆนี่เจ็ดวัน
แล้วจากสีขาวมันจะเปลี่ยนเป็นสีดำเลยกะ
ถ้าให้มัน เอออีก
ไม่ครับ ต้องไปคั่วกันครับ
เอาไปคั่วก่อนถึงจะกลายเป็นสีดำ
ถ้าไปสีเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตากสิบห้าวันแต่การกักเก็บไว้หกเดือนครับ ถึงจะคั่วได้
อ๋อ
นั้นรสชาติการบ่มกาแฟไม่ได้ครับ
อ๋อมันถึงจะมันถึงจะหอมอร่อย
ครับแม่นครับ
ต้องบ่มไว้ก่อน
ครับผม
แถวนี้ทั้งหมดคาเฟ่ที่ปลูกมาขึ้นมาขายที่นี่
อ๋อขายที่นี่ด้วยโครงการหลวงด้วยแล้วก็พ่อค้าคนกลางด้วยค่ะ
ว้าพี่ของพี่จะจะจะร้านกาแฟจะอร่อยกว่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ <laughs> อร่อย
อร่อยกว่าพี่เหรอ
ก็พี่ว่าพี่อร่อยนะ
พี่อร่อยกว่ากาแฟอร่อย
กาแฟอร่อยสิ
อ๋อ แล้วพี่อร่อยงงเลยเฮ้เฮ้อันนี้
อันนี้แบรนด์ของพี่
เขาทำเพิ่งทำใหม่นะช่วยอุดหนุนให้หน่อยนะเขาส่งทั้งประเทศไหม
จ้า ส่งทั่วประเทศค่ะ
ส่งทั้งประเทศนะ
ค่ะ
กิโลละเท่าไหร่
กิโลละสี่ร้อยค่ะค่ะ
แล้วสมมติวันนี้มามิชิจันได้พิเศษเท่าไหร่วันนี้ให้มาจะให้สามร้อยแปดสิบมาไหม
ได้ค่ะ
ว่าอร่อยนะต้องอร่อยแต่ว่าซื้อแล้วไม่อร่อยแล้วไม่ต้องซื้อแล้วนะแต่ว่าซื้อแล้วอร่อยต้องซื้ออีกนะ
อร่อยรับประกันค่ะ ค่ะ
ราคานี้ถูกมากมาโต
ศูนย์เก้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งหกศูนย์เจ็ดแปดสี่ค่ะ
โอเคโอ้ยอร่อยอร่อย
โอเคทุกคนแม่ฝากอุดหนุนด้วยนะเพจของพี่แจงนะคะอยากให้ได้กินกาแฟอร่อยอร่อย
กาแฟ
ช่วยช่วยชุมชนด้วย
ช่วยชุมชนด้วยนี่ช่วยพี่แจงคุณตาคุณยายน่ารักมากกาแฟพี่แจงอร่อยอร่อยวันนี้ชิมไปแล้วสองแก้ว
ค่ะ
วันนี้นะ เรากินข้าวที่นี่ โอ้ดูดิ พิกนิกมามาไปสเกียร์มาเลยดูว่าเรามีอะไรกินนะ
ลำปั๊มปั๊มปะลาม
มีน้ำเปล่านะสามขวด
สามขวด มีทิชชู่หนึ่งขวด
โอเคได้จะได้กินเอง ข้าวเหนียวอยู่นี่ครับ ข้าวเหนียวกินได้ไหม
อืมหอมมากเลยเดี๋ยวดิหอมอ่ะ
อืมข้าวเหนียวกินได้อยู่มา
จริงเหรอ
อืม
หิวมาก ยังไม่ล้างมือเลย
ไปล้างดิ
ชิลลี่ล้างแล้ว ชิลลี่ล้างแล้ว อ่า
ถ้าอยู่
No one ever listens to Thai.
ตำบีบีอันนี้กินได้เหรอ
ได้
แต่ดีภูมิใจกับข้าวเพราะว่าข้าวอันเนี้ยเป็นข้าวที่เราไปเกี่ยวอุ้ย
อ่า
เป็นข้าวที่เมื่อวานเราไปเกี่ยวข้าวกันมาเป็นข้าวเหนียวที่อร่อยที่สุดในชีวิตแล้ว
มามีแต่ต้าตัดเยอะที่สุด
หมูอร่อยไหม
หมดเลยแต่แค่แค่มีนิดนึง
อือหือ
หรือว่ากินกับข้าวต้มกับข้าวโอเคไง
พอดีใช่
มื้อนี้มื้อนี้เท่าไหร่ข้าวฟรีใช่ไหมแล้วก็หมูเราซื้อมาเอ้ย
หมู
แล้วเหลืออีกเหลือยี่สิบบาทใช่ไหมเด็ก
มันไม่ถึงสองร้อยอ่ะ
เหลือยี่สิบบาทแล้วตะกี้พี่โน่ได้เงินมาอีก
อ่าได้หมูใหม่เราไปทำงาน
ตะกี้ตาให้มายี่สิบเอ็ดบาท
ยี่สิบบาทโอเคแล้วก็ตรงนี้มีสี่สิบบาท
สิบบาท
ถือว่าเราจะไปทำอะไรได้นะโอ้ Amazing เรากินหมดเกลี้ยงเลยไม่มีเหลือสักอันเลย
<laughs>
อ่าหมูหมดเลยอ่ะ
เหลือข้าวเหลือข้าวเดี๋ยวเราเอาข้าวไปกินต่อเราเอาเงินสี่สิบเอ็ดบาทที่เรามีไปซื้อหมูมาทอดเพิ่มได้มาช่วยกัน
ใช่ Let's go เราไปล้างจานแล้วก็
มาม่าไปช่วยถืออันนั้น
จะกลับแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวจะลงไปข้างล่างแต่ยังไม่กลับบ้านนะ
โอเคเพราะที่นี่ไม่มีสัญญาโทรศัพท์
อยู่นานไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าทำงานไม่ได้
ใช่
ใครจะใครจะลงน้ำไปนั่งรถคันพ่อเลยพ่อจะพาไปลงน้ำ
เอ้ย
แม่แม่ขอถอดรองเท้าผ้าใบออกมาก่อนใครมีรองเท้าผ้าใบถอดออกมาเดี๋ยวรองเท้าเปียก
ทอดทอด
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ฮะ ไม่เปียกเหรอพี่รองเท้าไม่เปียก
มามี I don't care just
ไม่ได้เข้า ลึก
อ๋อรถเปียกแต่รองเท้าไม่เปียก
ใช่ครับ
อ่ะงั้นไม่เป็นไร
นี้มันร้อน
อ่ะถอดมาถอดมาอยากถอดอะไรถอดมาก่อนเผื่อเผื่อเด็กลงไปเล่นน้ำเลยไงเขาบอกว่าลงไปเดินเล่นน้ำได้เลยอ่ะ
แต่ไม่ได้ ใช่เดียวเดียวเดียว
มันแรงมากเลยเหรอคันนี้แรงปื๊ดเลยเหรอพ่อ เอาแล้วจะงั้นไปลุยน้ำ
ที่เรา
Hello.
กำลังกลับลุยน้ำนะ ครับ
And Peter jumped out in a survival.
โอ้ เฮ้ยอันนี้มันลึกไปป่ะ
Oh my God! We will sing! We're soaking! Well, that is a mistake. Whoa, whoa, whoa.
ได้ละ ของถอย
Wow! The whole team is Ow. Oh. We are dying. ควันออกมาเลยอ่ะ I'm
อ๋อมันติดหินพ่อตรงนี้มันมีหิน
โอ้โหเท่อะ
This is not cool.
กำลังไปนะครับ อันนี้สาวว่ายน้ำอยู่ในรถเลยครับเอาไปแล้วจะไปใช่ไหม ฮะเอาออกปะ
There's like water stuck in here. And the water's not going anywhere.
โอ้โหเท่มากเลย กว่ากว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดน้ำมีปัญหาแน่นอน
The water's not going out.
ใช่ดูดิเปียกหมดเลย
เขาบอกว่าน้ำจะไม่เข้าไง
ใช่น้ำไม่เข้าไง
แล้วทำไม
เข้าเต็มเต็มเลย
น้ำเข้าได้
มันนึกถึงตรงนี้ถึงตรงนี้อ่ะน่ากลัวมาก
โอเค โอ้โหไปแล้วครับครับ
ทางทางทางเลยครับ
ตามนี้ไปเลยตามนี้เลย เออแต่ว่าวันนี้เมนูที่เราจะทำก็คือไก่ต้มน้ำปลาเราต้องการน้ำปลาเรามีแต่แม็กกี้
ย่างเกลือกินมาม่าก็ถูกแล้ว
ไก่ย่างเกลือเอาก็ได้มาม่าก็มามีมาม่าจริงๆแหละก็กินมาม่าแหละโอ้ยแล้วเรามีผักเอาผักมาผัดก็ได้ หรือว่าจะเอาผักมาต้มก็ได้
ตัวเราไม่มีซอสแล้วไง
ก็มีซอส
เรามีแม็กกี้เอามา
เรามีแม็กกี้กับเกลือแม่เอามา
โอเคได้ได้พอแล้ว
นี่ไม่ต้องซื้ออะไรละงั้นแม่ไปเก็บผักกับ
ต้าไปกางเต็นท์
ต้ากับโน่ไปกางเต็นท์
ข้าว
ข้าวไม่เอาเตื้อข้าวเรามีอยู่ นี่ฟักที่ daddy ไปเก็บมา ไม่รู้จะ work เปล่านะ ลองเอาฟักมาต้ม เราจะทำต้มผักหนึ่งอย่าง มีฟัก มีแครอทสองหัวที่เราซื้อมา เราก็กำลังให้ชิต้ากับชิลินไปเก็บผักกวางตุ้งมาเพิ่มนะคะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็คือนี่ไก่ที่แม่ซื้อมาที่เนี่ยเขามีที่ย่างแม่ก็เลยว่าแม่จะลองเปลี่ยนเป็น ไก่ย่างเกลือนะจ๊ะ นี่เตรียมเกลือละอ่ะเดี๋ยวเรามาลองซิว่าเมนูเราจะได้ไหม ไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่า วันนี้พ่อบอกว่าให้แม่ทำอาหาร พ่อบอกว่าเมื่อวานพ่อช่วยเยอะละ วันนี้ตาเธอละ ส่วนลูกสาวแม่ก็เป็นเจ้าแม่มาม่าอยู่ มาม่า by ชิลลี่ ไก่ย่างกับต้มซุปผัก by มามีเดี๋ยวรอดูว่าเย็นนี้กับข้าวเราจะออกมาสำเร็จหรือไม่
ชิลลี่ว่าชิลลี่จะโดนด่าเพราะว่าชิลลี่ชอบ ทำไม่ไม่เท่ากัน
ของใครเยอะสุด
ก็ให้เขามาเลือกเองใครมาก่อนก็ได้เยอะที่สุด
อ๋อนึกว่าชิลลี่จองไว้เยอะสุดไง
<laughs> ขอลองชิมนะ
เป็นไง เผ็ดเหรอ
มาแม่วันนี้กินมาม่ากี่ถุงดี
หมดเลยลูก หมด
วันนี้ได้กินเยอะแน่นอนเอานี้มาก่อนนี้
มา เดี๋ยวขอต้มไก่ก่อนสักนิด
เอาเลือกอันนี้เอา
ต้มให้มันสุกก่อนเราจะได้แบบย่างแบบสบายใจว่ายังไงไก่เราก็สุก ต้มกับเครื่องต้มยำอย่างนี้ อ่าใส่เกลือนิดนึง จะได้ไม่คาว จะได้อร่อยอร่อย อ่าน้องลินช่วยแม่เฝ้าไว้นี้ไว้ก่อนนะคะ ลองดูนะ ไม่รู้ว่าจะกินได้ไหมนะคะ
มันจะ
มันก็จะเบาหน่อยใช่ไหม
ใช่ครับ
มามี
คะ พี่ลินจะมานั่งเฝ้าให้เหรอคะ โอเค แล้วคุณอย่าอย่าล้มลงไปนะ นี่ร้อนนะ เป็นเป็นหม้อนะ หนูนั่งดีๆนะ
มามี
จ๋า
แล้วใครจะกินเล็บมันอ่ะ
อ๋อ ไม่มีใครกินมั้ง
อร่อยไหม กินหมดแล้วมั้ง
ไม่รู้
นิต้าจะกินหมดไหมครับ
หมด
จริงเหรอ ไม่เผ็ดเหรอ โอ้
เดี๋ยวขอชิมก่อนนะว่าซุปนี้ดีไหมอืมมันก็จืดๆนะ ไม่มีรสชาติอะไรเลยอ่ะ มันก็ไม่ได้ต้มยำมากนะ แต่มันหอม ไก่ย่างของเราวันนี้ <laughs> เนี่ยแหละ แล้วเราก็ทำให้เขาแบบเกรียมๆนิดนึง
ได้
แหละ
ขอน้ำหน่อยได้ไหม
มาเอาเลยลูกอยู่บนโต๊ะค่ะ
ของชิโน่ชิโน่ไม่ให้กิน
แบ่งกันเวลานี้เราต้องมีน้ำใจต่อกันละค่ะ
แล้ว
ไม่มีของใครของของของคนไหนแล้วค่ะ ทุกคนแชร์ริ่งกันหมดเลยค่ะ
โอ้โหอันนี้กี่ห่อพี่ทำกี่ห่อ
อันที่สามครับ
สามห่อนี่
มาม่าบอกทำให้หมดไง
นี่ลูกสาวทำให้
เปะเปะห่อให้หมดเลย อืมอร่อย
นี่มามิ ต้มซุปต่อเลย ซุปผัก ฟักที่เราไปเก็บมาวันนี้ มีแครอทแล้วก็มีผักที่ต้ากับลินไปเก็บมา <laughs> มาเช็คไก่เราสิ ไก่เราเป็นไงบ้าง เฮ้ยดูดี ไก่แม่ดูดีนะ ไก่แม่น่าจะผ่านนะ เหมือนกับเทศกาลอีสเตอร์เลยเนาะ สรุปว่าเงินที่เราเหลืออยู่ สี่สิบ กว่าบาทเราก็ เราต้องซื้อน้ำเพิ่ม น้ำเหมือนจะไม่ค่อยพอ ก็คือถ้าซื้อน้ำเพิ่มก็พอดีแล้วล่ะ โอ้บรรยากาศดีพระอาทิตย์ตกดินเด็กๆอาบน้ำเรียบร้อย เดี๋ยววันนี้เราก็กินข้าวกัน ก็ถือว่าโอเคนะ สองวัน วัน
เด็กๆอาบน้ำเหรอ
เด็กๆอาบน้ำเขาอาบกันหมดแล้วเหลือแต่หนูคนเดียวเมื่อวานก็ไม่อาบ วันนี้จะอาบไหมคะ
ไม่
ไปอาบน้ำ ไก่ย่างของเราสำเร็จแล้วเด็กๆอาบน้ำเรียบร้อยถ้าใครไม่อิ่มนะคะแม่มีแครอทจิ้มเกลือให้ด้วยนะคะ ใครคิดถึงแครอทจิ้มเกลือเนี่ยอาหารบายมามีสำเร็จแล้วค่ะเดี๋ยวขอแอบใส่เกลือลงไปในซุปก่อนแล้วลองชิมซิว่าซุปเรารสชาติเป็นไงอันนี้เป็นผลไม้นะโบฮิมะ <laughs> ซุปมามีมามีก็ลุ้นมากว่าจะอร่อยไหม อืม เฮ้ยอร่อย
ที่ไม่ชอบกินซุปผัก
ชิมก่อนชิมก่อนอันนี้มันเป็นแค่เหมือนน้ำเปล่าเลย
เราแต่
ลูกสาวแอนตี้การกินผักเดี๋ยวเถอะนี่เป็นไก่เมืองนะเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหอาชิโน่ยูจิ้มเลยจิ้มอย่างนี้เลยจิ้มอย่างนี้อ้ำเลยเด็ดแค่ไหน ว่ามาเป็นยังไง
อืม
คนทำลุ้นมากเลยคนทำเนี่ย <laughs> ใช้ได้ไหม
อืมก็ได้นะพี่ต้าไม่อยากกินอ่ะ
ข้าวไหม
ไม่เอาครับ
อย่างนี้เลยครับแล้วเราก็ ชิมแบบไม่จิ้มน้ำปลาก่อน อืม อืม หวานอร่อยมาก ขอซดซุปผักตัวเองก่อนว่าผ่านไหมตอนนี้ไก่ผ่านแล้วฟักที่เราวันนี้เราไปเก็บมา ดูซิว่าอร่อยไหม อืม อร่อย healthy ด้วยเด็กๆลองท้องมาม่าไปแล้วไง ตอนนี้ซุปผักก็ตกเป็นของแม่ละทำเองกินเองอร่อยเอง เดดดี้มาชิมซุปผักมามิหน่อย
โอเค
Humanda na tayong lahat. Dahil mamaya, mag-o-opening na tayo.
เป็นยังไง
ต้องใส่ใส่ใส่ซอสหน่อย
กินผักก่อนผักอร่อยกินกับผักแล้วอร่อยชิลินเป็นยังไงไก่มามิ
อร่อย
ดีนะ
อืม
ไก่เธอเบสอ่ะ
ไก่ the best นี่ไม่ต้องจิ้มอะไรเลย ไก่กำลังร้อนๆเลยเนี่ย
อืม ได้แล้ว
ตัวหนึ่งเท่าไหร่นะร้อยเท่าไหร่นะ
ร้อยหนึ่งเท่าไหร่ร้อยยี่สิบ
กินได้ทั้งครอบครัว
ร้อยยี่สิบห้า
อืมมามิว่าก็
ขอดื่มก่อน
สนุกดีนะโอเคอยู่ได้วันละห้าร้อยบาทต้าชิมไก่แม่สิไก่แม่อร่อยจะตายทำไมต้าไม่ชิม พระจันทร์เต็มดวงพอดีเลยวันนี้โอ้โหนั่งตรงนี้แล้วดูพระจันทร์
ไก่ชีนนะมันไก่ไดโนเสาร์เลยอ่ะเนี่ย
ไก่ไดโนเสาร์
น่ากลัวมาก
มีเท้าด้วย
เฮ้ยไก่ไดโนเสาร์เนี่ย
มีเท้าด้วยโอเคเดี๋ยวเรากินข้าวแล้วคืนนี้ก็จะดูหนังด้วย
เนี่ย ทำไมอ่ะ
Good night
Good night.
โอเคตรงนั้นแล้วเด็กๆกลับบ้านแล้วอากาศดีมากเลย โอ้โหดู
ตอนนี้อาหารแต่นี้จะทำอะไรอ่ะ
ก็เหมือนกันนะแล้วมีเดือไข่อ่ะเดือไข่กับขนมปังอ่ะ แล้วกินไข่ขนมปังอ่ะ อ่าดูออมเล็ต ขนมปังอ่ะอร่อยมากอืม ลงอยู่เลย
โอ้โห มื้อเช้า
น่าใช่แล้วครับ ที่ห้า
เด็กๆเป็นยังไงบ้างไหนเด็กๆบอกหน่อยสิ
ก็ดีนะ
ก็ดี
หนึ่งพัน
จริงๆก็ หนึ่งพันบาทสองวันก็ดูได้
แล้วหนูทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวนี้หนูเก่งอะไรขึ้นละ หนูทำอะไรได้ชิลลี่
เก็บข้าว
ล้างจานเก็บเก็บข้าวทีนี้ก็ไม่ค่อยได้ โอ้ my god ใช่คุณยายไหมเนี่ย
เห็นไหมเช้ามาคุณยายเขาก็ต้องมาปลูกข้าวแล้วนะเห็นไหมแล้วหนูชอบอาหารมื้อไหนที่สุดสามวัน
แล้วก็ ชอบชอบไก่อ่ะ
หมูสามชั้นหมูสามชั้น
เออหมูสามชั้นก็อร่อยไก่ก็อร่อยมาม่าก็อร่อย
ก็ถือว่าเป็นทริปที่สนุกนะ แล้วก็เราได้ไปเรียนรู้บนดอยนู่น ขอบคุณพี่ตั้ม The Best The Best เอ
ที่นี่ เอทีวี
ที วี เชียงใหม่นะ
อ่าเดี๋ยวไว้เปิดโทรนะจะมาอยากพักที่นี่นะเขาก็ติดต่อเขาได้นะ
ใช่
ใช่
เพราะเขา
ก็คือเนี่ยเขาเพิ่งทำเราเหมือนเป็น guest ชุดแรกของเขาเลย เนี่ยเขาก็จะเปิดเป็นที่พักด้วย มีออนเซ็นให้แช่ มีเต็นท์ให้กางอะไรเงี้ย
อ่าแล้วเอทีวีด้วย
ใครอยากมาก็มาจัดทริปแบบเราได้
เปิดโทรละเปิดตัวนี้เปิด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 
เดี๋ยวขึ้นให้เลย
โอเค
<laughs> The Best เอ ที วี นะคะ
แล้วก็
ต้องขอบคุณทุกคนเลยที่ช่วยดูแลเราในทริปนี้
ไม่ใช่มามีตอนตอน
เพราะเราไม่ได้ survive กันเองมีมีพี่ๆแบบดูแลแล้วก็
มามี
แล้วเขาวหน้า
จัด plan ทริ
เอาชี้หน่อย
มานี้นะ
ปให้
มามี
ช่วยจัดจัดนี้ผ้าเช็ดตัวหน่อย
<laughs> ขาดผ้าเช็ดตัว
ผมใช้เอาเสื้อผ้ามาเช็ดตัวหมดเลย
โอเคงั้นเราลาไปก่อนนะ
ชิลินครับอ่ะ
เดี๋ยวจะเก็บของแล้วก็กลับบ้านกันแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
ยังร้อนอยู่เลยอ่ะเห็น